ไรจากอัตราแลกเปลี่ยน เก้าพัน ล้าน
ค่ะ
ท่านต้องเอาอัตราแลกเปลี่ยนที่ได้กำไร เก้าพัน ล้านอ่ะ ห้าพัน ล้านไปโป๊ที่ท่านขาดทุนแล้วบอกกำไร
อืม
สี่พัน ล้าน
อืม
งวดหน้าขาดทุนบักโลกท่านขายหมดอย่างนี้ท่านก็ขายการบินไทยมาเลยดีไหม
อืมค่ะ
ท่านขายทรัพย์สมบัติของชาติกินเนี่ยใช้ได้ยังไงที่เวลาคนอื่นก็จะขายของกินมั่งท่านด่าแล้วว่าโอ้ยไปขายอย่างนี้ได้ยังไงมันจะไปไหวยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
ผมเซ็งมากเรื่องการบินไทยแล้วดูรถไฟบ้าง
อืม อืม
เนี่ยท่านเอาคนมือสั้นมาเอาคนมือสั้นมาก็เอา
เคาะที่มักกะสันล้างหนี้รฟทค่ะ
ท่านก็ขายที่รถไฟก็เหมือนกันแต่รถไฟผมเตือนเลยนะครับท่านขายระวังจะมีปัญหานะครับเพราะมีพระราชบัญญัติการรถไฟท่านก็ขายของเก่ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องเอาท่านหรอกเอาแมวมาบริหารก็ได้
ค่ะ
เออเพราะตอนนี้แมวใช้ได้ดีนะรู้เปล่า
อืม ยังไงคะ
เอาอย่าเอามาในกรุงเทพนะ
ทำไมคะ
เอาแห่นางแมวไงโอ้แห่กันแรง
<laughs>
แมวตอนนี้เดินกลางถนนโดนจับไปแห่นางแมวขอฝนก็ฝนแรงในรอบยี่สิบ
ค่ะ
สามสิบ ห้าสิบปี
ค่ะ
บรรลัยแล้วไม่ไม่มีน้ำเลย
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่กันยังไงชาวนาก็ฝนตกน้ำท่วมชาวนาก็แย่น้ำแล้งชาวนาก็ห้ามทำนาน้ำท่วมบอกค่อยเดี๋ยวได้ไหมอย่าปล่อยน้ำไอ้เตี้ยปล่อยเลยไอ้เตี้ยถือกุญแจน้ำปล่อยชาวนาแหลกลานหมด
อืม ค่ะ
บ้านมันจังหวัดมันดีคนเดียวคนอื่นแหลกหมด
อืม ค่ะ
นี่คือประเทศไทย
ใช่
คุณประยุทธ์เราหวังท่านนะเข้ามาจัดการเลยครับท่านวันนี้ผมฝันไปว่าคุณประยุทธ์ตื่นเช้ามาพัวเบิร์ดกะโหลกอิตาปจินพัวเบิร์ดกะโหลกอิตาอาคมไล่ไปบี้สิวอยู่บ้านส่องกระจกบี้สิวเอาคนมีความสามารถมาการบินไทยเอาคนแขนยาวหน่อย
ค่ะ
อย่าเอาคนแขนสั้น
อืม
คือมือไม่ถึง
ค่ะ
อย่าเอามานะครับอย่าเอามาเอาคนที่แก้มีเยอะแยะท่านถามว่าโอ๊ยนี่ดีแต่พูดคนแก้เยอะแยะคุณฉัตรชัยเก่งมากแต่พอดีท่านถึงแก่กรรมไปแล้ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ท่านเคยเป็นรองประธานกรรมาธิการตอนผมเป็นประธานกรรมาธิการคมนาคมยังมีอยู่อีกหลายท่าน
อืม ค่ะ
หลายท่านที่เก่งๆที่เป็นยุคนั้นเนี่ย
อืม
พร้อมที่จะมาแก้ไข
ค่ะ
ครับเยอะเลยเยอะเลยที่ขึ้นชื่อโดยกัปตันกัปตันทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
นะครับมาช่วยได้แยะเลยครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พบกับแขกรับเชิญผู้ทรงคุณวุฒินะคะ อาจารย์ไพศาลพืชมงคล และคุณวิลาจันทรพิทักษ์นะคะ ดำเนินรายการโดยคุณพัชชาธนฤกษ์ค่ะ วันนี้พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและดิฉันณัฐศรเลิศเตชะสกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ Happy Sunday กันนะคะต้องขอบคุณคุณณัฐสรด้วยนะคะและดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะในช่วงนี้นะคะพบกับอาจารย์ไพศาลพืชมงคลค่ะและอดีตสสวิลาสจันพิทักษ์ค่ะท่านเป็นอดีตสสกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ยังเป็นอดีตประธานปปชด้วยค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันประเด็นก็จะต่อเนื่องจากช่วงแรกจากท่านบรรณวิทย์พอดีเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรถไฟค่ะ ประเด็นเมื่อสักครู่ที่ท่านบรรณวิทย์ได้เสนอไปกับท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นเรื่องของนำมาจากข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่นำเสนอผ่านทางหนังสือพิมพ์นะคะ เรื่องหัวข้อก็บอกว่าเคาะที่มักกะสันล้างหนี้ของรฟท.ค่ะ ประเด็นที่ว่านี้อาจารย์ไพศาลก็ตั้งข้อสังเกตไว้เช่นเดียวกันว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ประชาชนจะต้องให้ความสนใจจับตาดูอย่างยิ่งยังไงคะอาจารย์คะ
ที่ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์พูดเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์ว่า จะมีการโอนที่ของการรถไฟที่มักกะสัน เนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่
ค่ะ
โอนให้กระทรวงการคลัง เพื่อที่จะ ล้างหนี้ของการรถไฟ ที่กระทรวงการคลังเป็นเจ้าหนี้อยู่เนี่ยประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท แล้ว ยังจะมีเงินต้องลงทุนให้กับการรถไฟอีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาทเป็น หนึ่งแสน บาท
อืมแสนล้านบาทพอดีเลย
อ่า เรื่องเดิมเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นหรอก
ค่ะ
มันเกิดมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่รัฐตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เขาก็ทำโครงการอันเนี้ย
ชงแบบนี้เหมือนกัน
เป็นแบบนี้
ค่ะ
โดยตีราคาที่ดินเนี่ยที่จะโอนให้กระทรวงการคลังเนี่ยหนึ่งแสนล้านบาท เมื่อโอนให้กระทรวงการคลังแล้วกระทรวงการคลังก็จะเอาที่ดินนี้ไปให้กรมธนารักษ์จัดการ
ค่ะ
ซึ่งดูแล้วมันก็ดีไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่พอมาอีกขั้นหนึ่งมันชักจะยังไงยังไง
ยังไงคะอาจารย์ขั้นที่ว่า
เพราะกรมธนารักษ์เนี่ยก็จะไปมอบให้กับบริษัทธนารักษ์สินทรัพย์
ค่ะ
เป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งก็ดีอีก แต่บริษัทนี้เนี่ย การดำเนินการเป็นเอกชนแล้วนะ
เออ
เรามาดูศูนย์ราชการ เขาดำเนินศูนย์ราชการกันอย่างไรก็เป็นที่ของกรมธนารักษ์นั่นแหละ มีการตั้งกองทุนเพื่อลงทุนเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านบาท กองทุนที่ว่านี้ ส่วนราชการถือหุ้นประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นอกนั้นเป็นนักการเมืองถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วให้ส่วนราชการทั้งหลายเนี่ย ไปเช่าที่ศูนย์ราชการ ส่วนราชการทั้งหลายต้องจ่ายค่าเช่ารวมกันแล้วเนี่ย ขั้นต้นเนี่ย เก้าหมื่น ล้านบาท
โอ้โฮ
มีการลงทุนที่วิเศษมาก
<chuckles> ค่ะ
ลงทุน สองหมื่น ล้านบาท
ค่ะปล่อยเช่า
แล้วหน่วยงานของรัฐทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปเช่าจ่ายค่าเช่า เก้าหมื่น ล้านบาท
อืม
ถ้ามันมีกำไรมหาศาลอย่างนี้ถ้าท่านวิลาศเป็นผู้จัดการเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะให้รัฐบาลลงทุนเองถูกไหม
ค่ะ ใช่
ลงทุนสองหมื่น
ค่ะ
ล้านรายได้เก้าหมื่น
อาๆกำไรเจ็ดหมื่นล้านเห็นๆแล้ว
ล้านอ่ะ แล้วรายได้เนี่ยไม่ใช่เก็บจากนายกนายขอนะ
ค่ะ
รัฐบาลทั้งสิ้น
ค่ะหมายความว่าภาษีประชาชน
มั่นคงแค่ไหน น่าเสียดายนักว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของรายได้เนี่ยไปอยู่ที่ใครก็ไปอยู่ที่กองทุนคนที่เป็นถือหุ้นกองทุน
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นักการเมือง
ค่ะ
มันละไม้ละไม้กับปตทไหม
อืม
เนี่ย concept เนี่ยก็กำลังจะถูกถอดมาใช้กับที่ดินของกระทรวงของการรถไฟ
รฟท
ในสมัยรัฐบาลเพื่อเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ตั้งโครงการอันนี้แหละ ก็คือว่าให้รถไฟเนี่ย โอนที่ให้กับกระทรวงการคลัง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ตีราคา หนึ่งแสนล้าน ในหนึ่งแสนล้านเนี่ยไปไปเคลียร์หนี้รถไฟที่เป็นหนี้กระทรวงการคลัง แปดหมื่น ล้าน
อืม
แล้วจะให้เงินไปลงทุนอีก สองหมื่น ล้าน ไอ้หนี้ แปดหมื่น ล้านที่ว่าเนี่ยไม่ใช่หนี้ที่การรถไฟไปสร้างกรรมทำเข็นขาดทุนเพราะการดำเนินธุรกิจปกติหรอก
อ่าแล้วมาจากไหนคะ
เพราะไปสนองนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
รัฐบาลสั่งให้การรถไฟเนี่ย วิ่งรถให้ชั้นสามให้คนโดยให้คนนั่งฟรี
ฟรี ค่ะ
เมื่อวิ่งนี้ก็เจ๊งนะสิ
อืม
โดยรัฐบาลบอกจะจ่ายเงินชดเชยให้แล้วก็เบี้ยวไม่จ่ายจนวันนี้ยังไม่จ่ายสักบาทเดียว กระทรวงรถไฟก็เป็นหนี้กระทรวงการคลัง
ค่ะ
ก็เลยจะเอาที่รถไฟ
มาแปลซะ
เนี่ยก็กระบวนการก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถามว่าที่แปลงนี้ละจริงๆราคาเท่าไหร่
อ่า อยู่ใจกลางกรุงเทพขนาดนั้น
มีคนเคยประเมินราคาว่าที่ผืนนี้เป็นที่ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระราชทานไว้ให้กับการรถไฟ
ค่ะ
ในกรุงเทพนี่มีสามผืนใหญ่ ที่มักกะสันเนี่ยผืนหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ใหญ่สุดเป็นที่ที่เรียกว่าเขาเรียกว่า super prime area
อืม
เป็นที่ครีมที่ที่มีมูลค่าสูงสุด
ค่ะ
ดีที่สุดของประเทศไทยอยู่ตรงนั้น อันที่สองอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอันนั้นก็สามร้อยกว่าไร่
อ่า
อันที่สามอยู่ที่กมสิบเอ็ดอันนี้ก็สามร้อยกว่าไร่
ค่ะ
สามผืนนี้แหละเคยมีคนตีราคารวมกันถึงห้าแสนล้านบาท เฉพาะมักกะสันเนี่ยต้องสามแสนล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะลองไปเทียบดูกับที่ที่ลาดพร้าวเซ็นทรัลที่เซ็นทรัลเช่าจากการรถไฟนี่นะครับ
อ่า ค่ะ
สามสิบกว่าไร่ให้เช่าสามสิบปีโดยประมาณเนี่ย สามหมื่นล้านบาท
ค่ะ
อันนี้เขาจะโอนไปเลยแล้วไปให้เช่าเก้าสิบเก้าปี
เก้าสิบเก้าปี
อ่า ที่มักกะสันเนี่ยมันเป็นครีมยิ่งกว่าที่ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ก็ที่นั่นแค่สามสิบไร่
อืม
สามสิบปีได้สามหมื่นล้านแล้วที่นี่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดปีไอ้สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่
อ่าเก้าสิบเจ็ดไร่ เช่า เก้าสิบเก้าปี
เก้าสิบเก้าปี มันจะเหลือต่ำกว่าที่ควรจะเป็นได้ยังไงนะครับ
ไม่น่าไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
เอาละ ในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ตั้งโครงการตีไว้แสนล้านนะครับ ก็มีเสียงคัดค้าน
ค่ะ
มีคนคัดค้านว่าเนี่ยคุณโอนไปให้กระทรวงการคลังดูเหมือนว่าไม่มีอะไร กระทรวงการคลังก็ไปให้กรมธนารักษ์จัดการกรมธนารักษ์ก็ไปให้บริษัทธนารักษ์สินทรัพย์จัดการ บริษัทธนารักษ์สินทรัพย์ไปให้ใครจัดการต่อทีนี้ก็คงจะไปตั้งกองทุนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แบบเดียวกับศูนย์ราชการหรือเปล่า
อ่า มาบริหาร
ทีนี้ใครล่ะที่จะมาถือหุ้นกองทุนเนี่ย ถ้าสมมตินะฮะ
อ่า
ว่าจะต้องลงทุนตรงนี้
ค่ะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนล้าน ทางรัฐบาลก็คงจะไปถือหุ้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองหมื่น ล้านถูกไหมครับ
อืม
เอกชนก็จะมาถือหุ้น แปดหมื่น ล้าน
ค่ะ
แต่มูลค่าที่เนี่ยสมมติมัน สามแสนล้าน
อืม
ทันทีที่เข้าไปทำเนี่ยกำไรที่ สองแสนล้านแล้ว
ค่ะ
ไม่รวมถึงโอกาสในการสร้างกำไรมหาศาล
<chuckles> ค่ะ
จากตรงนี้
อืม
พี่น้องประชาชนก็กังวลว่ากรุงเทพจะไม่มีปอด
ค่ะ
หลักการสร้างปอดเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงคะ
มันมีหลักการอยู่
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หนึ่งผืนนี่นะครับร้อยไร่เนี่ยต้องมีที่เป็นต้นไม้เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หลักการนี้ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ อา
เพราะไอ้ที่ห้า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่เนี่ยเอาเป็นทำสวนสาธารณะร้อยไร่เนี่ยมันเหลือเฟือแล้ว
อืม
สัดส่วนของประเทศถ้าเป็นอย่างนี้นะประเทศไทยเราเนี่ยฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ค่ะ
มีการคัดค้านโครงการนี้ในสมัยรัฐบาลนั้นเขาก็ไม่กล้าทำเพราะนักการเมืองเขาก็ต้องแคร์เรื่องพวกนี้เขาก็ไม่กล้าทำ
ค่ะ ค่ะ
พอมีการยึดอำนาจตอนต้นใหม่สุดนี่นะครับก็ยังมีการหยิบโครงการนี้ขึ้นมาจะทำต่อ
อืม ค่ะ
ก็ยังเป็นราคาแสนล้านอยู่
อา
แสนล้านนะ
ค่ะ
ผ่านไปพักเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เมื่อเดือนมีนาหรือเมษาปีนี้แหละ
อืม
เขาบอกโอ้ยเขาไม่ได้สร้างอาคารทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่นี่
ค่ะ
จะสร้างบางส่วนเองเพราะราคาที่เนี่ยแสนล้านสูงไปแค่ห้าหมื่นล้าน
มันจะไม่ อา <chuckles> มันจะต้องไม่ถึง ลดลงไปอีก
ลดลงไปเหลือห้าหมื่นล้านนะ
ค่ะ
ก็เป็นข่าวอยู่เดือนหนึ่งไม่มีใครว่าอะไร
ค่ะ อา
ในสุดเอ๊ะห้าหมื่นล้านแพงไปเหลือสามหมื่นล้าน
โอ้โฮ
ก็จะเอาเรื่องเนี่ยเข้าบอร์ดเข้าซุปเปอร์บอร์ดอะไรไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ลงข่าว
อืม
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีสั่งเบรกโครงการนี้เลย
อา
ให้ไปประเมินราคาใหม่
เออ
แล้วมีคำสั่งว่าให้ประเมินราคาทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่
อา ทั้งแปลงเลย ทั้งผืนใหญ่
โดยท่านระบุว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสไม่ใช่คุณจะเอาเฉพาะที่สร้างอาคาร แต่แท้จริงไม่ได้สร้างอาคารแค่ร้อยไร่หรอก
<chuckles> ค่ะ ก็ต้องใช้ประโยชน์
สมมติว่าผมโอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ให้ท่านวิราชไปเนี่ยท่านวิราชจะไปทำอะไรในเบื้องหน้าเนี่ยผมจะไปเกี่ยวข้องอะไรได้
ค่ะ อา ไม่ได้
ท่านวิราชก็ต้องไปหาประโยชน์สูงสุดจากที่แปลงนี้ดีไม่ดีสร้างมันทั้งแปลงเลยหรือถ้าเอาตามกติกาเนี่ยก็เป็นสวนสาธารณะเสียแค่ร้อยไร่ก็เพียงพอแล้ว
อืม ค่ะ
นึกดูดิที่ตรงนั้นสามร้อยไร่เนี่ยและไอ้สวนสาธารณะใครใช้ก็เป็นของท่าน
<chuckles>
ท่านนายกก็สั่งเบรกก็เงียบไป
ณ วันนี้มาอีกแล้ว
วันนี้มาอีกแล้วที่ท่านบรรณวิทย์พูดนั่นแหละ
ค่ะ
ผมก็อ่านข่าวนี้เหมือนกันก็ได้ความว่าได้มีการให้ไปตีราคาตามคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
หน่วยงานหนึ่งก็ตีราคาห้าหมื่นกว่าล้าน หน่วยงานหนึ่งก็ตีราคา หกหมื่น ล้าน ก็เลยเกี่ยงกันอยู่แค่นี้ซึ่งดูเหมือนโอ้โห หกหมื่น ล้านสูง
ก็ดูเยอะ อ่ะ ฟังดูตัวเลข
แต่ท่านอย่าลืมนะว่าคนไทยเนี่ยเขาจดเขาจำและข้อมูลเนี่ย ผมเชื่อว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ดีปปชก็ดีคงได้ฟังรายการอยู่และคงติดตามเรื่องนี้มาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นความผิดร้ายแรงตามกฎหมายว่าด้วยการหัวนะครับจำคุกยี่สิบปี
อา
และต้องเพิกถอนหมดแหละผมบอกไว้ก็ได้
ค่ะ
วันนี้จะเอาเครื่องมาเข้าอีกแล้ว
อืม
แต่ไม่รู้จะเข้าวันไหนนะแต่ข่าวเนี่ยที่ท่านบรรณวิทย์พูดเนี่ย
ข่าวเริ่มมาแล้วค่ะ
ผมจริงผมไม่ได้คิดเตรียมจะมาพูดเรื่องนี้หรอกแต่ว่าเมื่อกี้ดูท่านบรรณวิทย์พูดแล้วท่านพิธีกรถามมาเนี่ยก็เลยได้เท้าความให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยได้รับฟังว่าโดยเฉพาะท่านวิราชเนี่ยท่านเป็น
ค่ะ ต่อเนื่องใช่ ค่ะ ประธาน
เป็นเป็นเป็นคนปราบปรามการทุจริตเนี่ย
เป็นอดีตประธาน อ่าใช่
เมื่อกี้ยังพูดกับท่านเลยว่าคนไทยนี่มีเวรมีกรรมมาแต่ปางไหนก็ไม่รู้ ภาษีก็ต้องเสียงานการก็ต้องทำมาหากินหาเลี้ยงชีพทำไมต้องมากลมาบ่นมาด่าให้เขาเกลียดในเรื่องเรื่องการโกงบ้านกินเมืองต่อไปอีก
อืม ต้องค่ะ เป็นเพราะอะไร
ก็นี่แหละ
<chuckles>
ผมก็เลยกราบเรียนว่ากราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะเพราะบ้านนี้เมืองนี้เราก็ต้องบอกประชาชน
ค่ะ
ว่าที่ดินพระราชมรดกชิ้นงามที่สุด ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานไว้ให้กับการรถไฟ
ค่ะ
เพื่อให้หาประโยชน์มาบำรุงเลี้ยงรถไฟ ให้เป็นรายได้ค้ำจุนต้นทุนรถไฟไม่ให้สูง เพื่อรถไฟเนี่ยจะได้ไปเก็บค่าโดยสารจากพี่น้องประชาชน
ถูกๆหน่อย
ในราคาที่ถูกลอยลงสักหน่อยหนึ่ง
อา ค่ะ
วันนี้เนี่ย ที่ดินทั้งหมดที่ทรงพระราชทานไว้ทั้งสิ้นนี่นะครับ
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น ไร่ เมื่อก่อนถึง สี่แสน นะครับ
ค่ะ
โดน อะไร
แปรรูปนี่แหละค่ะ
โดนยึดโดนอะไรไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เหลือ สองแสนห้าหมื่น ไร่ ใน สองแสนห้าหมื่น ไร่นี้เป็นที่สองข้างทางรถไฟประมาณ สองแสน ไร่
อืม
คงเหลือเป็นที่สัตสรรเพื่อหาประโยชน์บำรุงเลี้ยงรถไฟเนี่ยห้าหมื่น ไร่
ค่ะ
ใน ห้าหมื่น ไร่นี้ทั้งประเทศตอนนี้เฉลี่ยนะได้ค่าเช่าปีละ สองพัน ล้านบาทต่อไร่เท่านั้นเอง
อืม
มันเป็นธรรมที่ไหนกับการรถไฟ วันนี้เกรงพระเกรงใจพระองค์ท่านบ้างแม้ท่านจะเสด็จสวรรคตไปนานช้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
คงเหลือที่ผืนงามในกรุงเทพเนี่ยสามผืนนี้ สามผืนนี้ถ้าทำโดยสุจริต
อืม
และด้วยคนดีมีฝีมือนะครับ
ค่ะ
จะได้เงินมาบำรุงรถไฟเนี่ยห้าแสนล้าน
อืม
เคลียร์หนี้รถไฟเสียแปดหมื่นล้านลงทุนเพิ่มอีกสองหมื่นล้านแสนล้านยังเหลืออีกสี่แสนล้าน
เออ ค่ะ ใช่
พี่น้องประชาชนก็ได้อาศัยใบบุญรถไฟ รถไฟจะปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นภาระแก่งบประมาณแผ่นดินต้อง
ค่ะ อา